สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน และคลิปนี้ก็ตามหัวข้อคลิป คุณเป็นคนมีความสามารถแต่ไม่ชอบตกอยู่ภายใต้อำนาจของใคร ผมเชื่อว่าคนทุกคนแค่อ่านชื่อคลิปคลิปนี้ก็รู้สึกว่ามันโดนกับตัวเอง เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับ ระบบการศึกษาของเรานะ สร้างพวกคุณมา เพื่อลงลึกและตอบสนองอะไรบางอย่าง ในชนิดที่ว่าคุณจะไม่สามารถกระดิกไปทำอย่างอื่นได้ เพราะคุณรู้แค่เรื่องเดียวอย่างเดียวอาชีพเดียวความชำนาญและเชี่ยวชาญด้านเดียว อันนี้พูดโดยทั่วๆไปนะ คนที่เก่งเฉพาะด้าน ถ้าคุณสังเกตดูหรือคุณบางคนที่ชอบเรื่องเฉพาะด้านโปรแกรมเมอร์ คนเขียนโค้ด เป็นวิศวกร หรือเป็นอาชีพอะไรที่คุณเรียนตามมหาลัยที่คุณเลือกเรียน คุณคือ nerd nerd คือคนที่เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่ง ทุ่มเทไปกับมัน ทั้งแรงกายแรงใจ คุณแทบจะเป็นหนึ่งในวงการนั้นๆ คุณแทบจะรู้ทุกอย่าง คุณคือปรมาจารย์ คุณคือคนที่ได้รับค่าตอบแทนสูงที่สุดในสายงานของคุณ คุณคือเนิร์ด ปัญหาคือคนที่เป็นเนิร์ดส่วนใหญ่ มักจะตกเป็นลูกน้องหรืออยู่ภายใต้อำนาจของคนที่เป็นหัวหน้าที่คุณคิดว่าเขาไม่รู้อะไรเลย แล้วคุณก็ด่าเขาว่าเขาไม่รู้แล้วมาสั่งได้ยังไง คุณชอบคิดว่าคุณเก่งกว่าเขา คุณรู้มากกว่าเขา คุณเติบโตมาสายทางตรง คุณเก่งกว่าเขา แต่บังเอิญว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ ลูกเจ้าของบริษัทที่ไม่ต้องเรียนจบตามคณะไม่ต้องรู้ลึกแบบเรื่องที่คุณรู้ แต่เขามานั่งบนหัวคุณแล้วบอกว่าเขาเป็นหัวหน้าคุณ ที่ผมอยากจะบอกในคลิปนี้คือ คนเก่งไม่ใช่คนที่ชนะเสมอไป สูงสุดที่มากกว่าความสามารถมันคือการทำให้ระบบมันเดินต่อไปได้ สิ่งนั้นเรียกว่าการ control นะครับ การควบคุม money เงินเท่ากับ control คือการควบคุม หัวหน้าหนึ่งคนไม่จำเป็นต้องมี skill ที่เป็นเนิร์ดไม่จำเป็นต้องรู้ลึกถึงเรื่อง coding เขียนโปรแกรมไม่จำเป็นต้องรู้ละเอียดอะไรขนาดนั้น แต่เขาแค่รู้คร่าวๆ และเขารู้ว่าเขาจะบริหารงานยังไง ชั่งน้ำหนักยังไง สเกลมันใหญ่แค่ไหน ควรจะ weight น้ำหนักไปที่ตรงไหน เพื่อให้งานมันไปต่อได้และให้บริษัทมันอยู่ได้ ได้ผลกำไรที่มันดี พนักงานมีความสุขทุกคน happy อะไรทำนองนั้น ต่างจากเนิร์ดต่างจากเนิร์ดที่คุณเก่งเฉพาะทางและคุณอยากจะไปให้สุด คุณคิดถึงสเปคที่มันสูง คุณคิดถึงผลตอบแทนที่มันมีประสิทธิภาพ คุณคิดถึงอะไรที่มันดีกับคุณ และคุณคิดว่ามันจะดีกับระบบ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น อะไรที่มันดีกับคุณมันไม่ได้ดีกับระบบและคนส่วนใหญ่ คุณลองคิดดูให้ดี มันจริงอยู่ว่าคุณเก่ง แต่ต้องยอมรับว่าคุณถูกออกแบบมาให้เป็นผู้เล่นรายเล็ก ที่ replaceable มาแทนได้เสมอ คุณไม่อยู่เขาก็หาคนมาแทนได้เสมอ นี่คือการวางรากฐานของระบบ คุณจะแพ้คนที่มี skill การ manage skill การดูแล ในระดับภาพที่มันใหญ่กว่านะครับ skill ในการบริหาร skill nerd นะครับจะทำให้คุณมีรายได้ที่สูงมหาศาลอันนี้เป็นเรื่องจริง แต่ skill nerd จะไม่สามารถทำให้คุณเติบโตไปเป็นหัวหน้าในระดับสเกลที่ใหญ่ขึ้น ผมกำลังรวบรวมเรื่องทั้งหมดที่เล่ามา แล้วก็ โยงมาถึงจุดจุดเดียวที่ผมจะพูดวันนี้ skill ที่มันเหนือกว่าทุก skill คือ skill แห่งการเป็น ผู้นำ skill ของการจัดการบริหาร skill ของการนำการบังคับบัญชา และการทำให้ระบบมันเคลื่อนต่อไปได้ ผมมีหัวหน้าบางคน ที่ไม่รู้เรื่องเทคนิคอะไรเลย เขามีหน้าที่ให้ผมเดินเข้าไปและอธิบายให้เขาฟัง ถ้าผมอธิบายให้เขาเข้าใจได้ภายในเวลา1หรือ2นาที ถือว่าผมผ่าน และเขาจะเป็นคนตัดสินใจว่าผมควรทำยังไงต่อทำหรือไม่ทำเข้าไม่เข้าอะไรยังไง เกมมันเป็นอะไรที่มันใหญ่กว่านั้น คุณดูดิคนที่เก่งที่สุดอาจจะไม่ใช่หัวหน้าที่สุดเสมอไป เฉพาะทางคือเฉพาะทางนะครับ แล้วผมจะบอกว่าสิ่งที่เป็นเฉพาะทางมันถูกแทนที่ได้เสมอ เก่งเฉพาะทางเขาเรียกว่าอะไรวะ specialist ใช่ specialist specialist กับ generalist generalist คือเก่ง ทั่วๆไปไม่มีอะไรโดดเด่น status ทุกอย่าง 60 70 60 70 แต่ สามารถเห็นภาพรวม specialist คือเก่งทางใดทางหนึ่งเลยร้อย ร้อยเลย แต่อย่างอื่นศูนย์ศูนย์นั่นคือเหตุผลว่าคุณมีอย่างเดียวที่เป็นร้อยส่วนอย่างอื่นเป็นศูนย์ มันคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงไม่สามารถนำทีมได้ คุณลองดูดิ คนที่เก่งอะไรเป็น specialist เฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นวงการวิทยาศาสตร์ บริษัทธุรกิจ คุณจะถูกจัดไปอยู่ในงานแขนงหนึ่งที่เป็นแค่นั้นอะ สูงสุดแค่นั้น แต่คุณจะไม่ได้โตไปในระดับการบังคับบัญชา ผู้บัญชาการทหาร ผู้บัญชาการตำรวจ หัวหน้าใหญ่ ๆ ต่างๆ ไม่ใช่คนที่เก่งเรื่อง การยิงปืน การฝึกเสมอไป มันมีอะไรมากกว่านั้นในเกมที่มันใหญ่ที่ผมบอก ผู้บัญชาการตำรวจไม่ได้เก่งเรื่องกฎหมายอย่างเดียวเสมอไป มันอาจจะเป็นคอหลักนะครับ แต่ว่ามัน มีอะไรที่มากกว่านั้นในระดับที่ใหญ่ ในแง่ของการตัดสินใจทำไมผมถึงเปรียบเทียบคำว่าเนิร์ด เป็นแมลงนะครับหรือ insect เพราะว่าความสำคัญของแมลงคือมันทำอย่างเดียว มันรู้อย่างเดียวในระดับงานที่เล็ก ๆ มันมีประสิทธิภาพ มันตอบโจทย์ได้ก็จริง แต่ว่ามันโดนตบตายไป มันก็มีตัวอื่นมาแทนอีกเป็นล้านๆตัว คุณลองดูดิ วันนี้คุณไม่อยู่ในที่ทำงานของคุณ ถามว่าระบบในที่ทำงานคุณล่มสลายไหม ไม่ใช่ มีคนอีกเป็นร้อยคนเป็นพันคนที่อายุเท่ากับคุณที่พร้อมจะมาทำงานแทนคุณ ในอัตราเงินเดือนที่เผลอๆอาจจะน้อยกว่าคุณและเขาก็ยอม คุณสามารถถูกแทนที่ได้เสมอ อย่าสำคัญตัวเองผิดไป และหลังจากคลิปนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจคือถ้าใครเป็นเนิร์ดอยู่ คุณจะต้องเรียนรู้ในระดับที่มันใหญ่ขึ้นสเกลที่มันใหญ่ขึ้น เพื่อ คุณจะได้เอาตัวรอดกับทุกๆสถานการณ์ในชีวิต คุณจะได้ไม่โดนเขี่ยทิ้งง่ายๆ จากการโดนดีด แปะมันมีอะไรที่จะมาแทนคุณอีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน งานเดียวกันคุณภาพงานพอๆกัน จ้างคุณนะ 150K แต่จ้างประเทศเพื่อนบ้าน 80K เขาก็เอาแล้ว ถูกปะ เพราะฉะนั้น คุณจะโดนแทนที่ และไม่ใช่แค่คนในประเทศเพื่อนบ้านมาแทนที่คุณ แต่ AI หุ่นยนต์ automation อะไรมาแทนได้และมันประหยัด cost ในวงการธุรกิจในวงการของเงินทุน มันถูกเข้ามาแทนแน่ๆอยู่แล้วแหละ สักวันหนึ่ง ไม่มีศีลธรรมนะครับ ในเรื่องพวกนี้ไม่มีศีลธรรม จ้างคนทำไม ในเมื่อคนแม่งเรื่องเยอะ โกงค่าตัว act art กวนส้นตีน บางทีก็อ้างป่วยอ้างหยุดนู่นนี่ไปเรื่อย แล้วทำไมกูต้องจ้างคนวะ แล้วทำไมกูต้องจ้างมึงทำไมกูไม่จ้างคนต่างชาติ ประเทศเพื่อนบ้านที่มันยอมที่มันทำงานหนักแล้วก็ มันมี potential มากกว่า แล้วก็รับค่าแรงที่น้อยกว่า ลองถามตัวเองดูจริงไหม กลับมาที่หัวข้อของเรา ถ้าคุณเก่งแต่คุณไม่ชอบอยู่ใต้อำนาจและการควบคุมของใคร นี่คือปัญหาของคุณและปัญหาของคนทุกคนที่กำลังฟังอยู่ ระบบในโรงเรียนไม่เคยสอนคุณเรื่องนี้ คุณจะเห็นเองตอนที่คุณออกมาทำงาน คุณทำงานในบริษัทที่คุณรักบริษัทหนึ่งแล้วอยู่ดีๆคุณเห็นคนที่ไม่ควรจะมานั่งหัวหน้า ได้มานั่งหัวหน้าโดยที่มีข้อกรหามากมาย และเขาก็มาสั่งคุณมา act art ใส่คุณ แต่คุณทำยังไงได้นั่นคือ main character คุณเป็น insect คุณเป็นแมลง คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ทุกคนที่ฟังอยู่อย่าเพิ่งเข้าใจผิด คุณทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อทำอะไรเฉพาะทางแบบนั้น ในระดับชีวิตของคุณในระดับบรรพบุรุษและในระดับ DNA ที่ผ่านมาในอดีต คุณไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็น nerd เป็น insect แบบนี้ คุณคือคนที่ contribute สังคมความเป็นอยู่ของคนรอบตัวคุณ คุณลองกลับไปจุดที่มันเริ่มต้นก่อนหน้านี้ คุณเข้าสังคมได้ไหม คุณให้ค่า คุณนำเสนออะไรที่มีคุณค่ามากกว่า งานในระดับเนิร์ดที่คุณทำอยู่หรือเปล่า positive emotion เกิดขึ้นไหม รวบรวมความคิดของคน ทุบโต๊ะหนึ่งทีทำให้คนฟังและก็จูงใจให้เขาเชื่อในสิ่งที่คุณ กำลังจะนำคุณทำได้หรือเปล่า มันไม่ใช่ skill ที่ทุกคนเกิดมาเพื่อมีมันนะครับ คือการเป็น leader ทุกคนเกิดมาไม่ได้เป็น leader บางคนเกิดมาเพื่อทำตามคนอื่นเขาพูดไปเรื่อยๆทำตามในสิ่งที่เขาวางไว้ให้โดยไม่คิดอะไรเป็นโปรแกรม เวลาคุณไปเรียนคุณลองไปดูดิเขาใช้ว่าโปรแกรมใช่ไหมโปรแกรมโปรแกรม เขามีหนทางของเขาอยู่แล้ว มีเส้นทางของเขา คุณเป็นแค่ คนที่ถูกมาจับวางและดีดหนึ่งทีให้มันกระเด็นไปตาม ทิศทางที่เขา กำหนดเอาไว้ซ้ายบ้างขวาบ้างลงอุโมงค์นั่นคือโปรแกรม คุณถูกโปรแกรมให้ ทำงานเพื่ออะไรบางอย่าง และไม่สามารถเอาตัวรอดได้ในเมื่อเกิดการวิกฤตและยามคับขัน แต่คนที่ออกแบบโปรแกรมนี้สามารถเอาใครก็ตามมาแทนที่คุณได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งเหตุผลเขาจะมีน้อยมากๆที่จะเอาใครมาแทนที่คุณ แต่เขาไม่ชอบขี้หน้าคุณ คุณตั้งข้อสงสัยตั้งข้อกรหาในความสามารถของหัวหน้าคุณ เขาเลยอยากปลดคุณออกแล้วเอาคนอื่นมาแทน มันได้อยู่แล้วถูกไหมคุณจะมีความสำคัญแค่ไหน เวลาคุณเข้าประชุม คุณดูแล้วกัน โต๊ะประชุม มีตำแหน่งของคุณไหม ถ้ามีตำแหน่งของคุณโอเคสำคัญในระดับหนึ่ง มากกว่าตำแหน่งมีชื่อคุณไหม ถ้าสำคัญขึ้นไปคือต้องมีชื่อ แต่ถ้าคุณเป็น nobody นั่งหลังแถว ไม่ได้ให้อะไรกับคนส่วนใหญ่เท่าไหร่ ในที่ประชุมนั้นไม่มีคุณเขาก็ไปต่อกันได้ เรื่องที่คุณพูดมีความจำเป็นกับคนทุกคนหรือเปล่า ขาดคุณไปแล้วทำให้พวกเขาถึงขั้นแบบคอขาดบาดตายอยู่ไม่ได้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่ใช่ในสิ่งที่ผมกล่าวมา คุณกำลังเป็น insect เป็นแมลงที่พร้อมจะถูกแทนที่ได้เสมอ และเร็วๆนี้นะครับ ขอขายของหน่อย ผมกำลังจะจัดสัมมนาสำหรับผู้ชายที่มี mindset เดียวกัน เราจะได้คุยกัน ในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้ชาย ชีวิต ชีวิตคู่ ชีวิตการมีลูก เรื่องธุรกิจ เรื่องการทำเงิน เรื่องแนวทางต่างๆ ที่ถูกลืมเลือนและหายไปในโลกผู้ชายในปัจจุบัน ความจริงที่มันปฏิเสธไม่ได้ในอดีตที่ปัจจุบันไม่ค่อยมีใครกล้าพูดถึง เพราะคุณมัวแต่อิงตามระบบเพื่อเอาตัวรอด ทำไมคุณถึงทิ้ง ความสามารถที่คุณมีของบรรพบุรุษ เช่นงานของการ protect provide งานล่างานจัดหางานหาทรัพยากร งานซ่อมแซม นี่คือ skill ของผู้ชาย งานการ communication งานการสื่อสารและเคลียร์กับคนคุยกับคนนี่คืองานของคุณ คือ core value ของคน ที่ไม่ว่าคุณจะโดน ดีดทิ้งไปอยู่ที่ไหน คุณก็จะสามารถเอาตัวรอดได้ ถ้าคุณสามารถมี skill ตามที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ คุณนำพวกเขาได้ คุณคือ leader คนที่พูดหน้ากล้อง คนที่พูดต่อหน้าคนเยอะๆ คนที่สามารถจูงใจคนให้นั่งฟังเขาได้โดยไม่กระพริบตา คนพวกนั้นหาเงินหาทรัพยากร หาผลประโยชน์มากกว่าคนที่นั่งฟังเป็นร้อยเท่าพันเท่า นี่คือ leadership skill การนำ skill การพาทุกคนเข้าไปสู่สิ่งที่คุณต้องการให้เขาไป โดยสัมมนาครั้งนี้นะครับ ผมจัดขึ้นรับจำนวนจำกัดคือจำนวนขยายไป10ที่แล้ว นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดี เป็นสิ่งที่ผมคิดเอาไว้ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้ได้ไง แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว มีเรื่องราวมากมายนะครับที่ผมอยากจะเล่าให้พวกคุณฟัง เป็นเรื่องราวที่พวกคุณอาจจะ ไม่กล้าที่จะเปิดหูรับฟังหรือไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต เรื่องราวที่คนรอบตัวไม่เคยสอนคุณ พ่อแม่ไม่เคยสอนคุณและโรงเรียนไม่เคยสอนคุณ เรื่องราวที่คุณไม่จำเป็นจะต้องออกไปเจ็บเองเรียนรู้หรือสูญเสียเองเพื่อ ที่คุณจะได้รักษาชีวิตความสะอาดความบริสุทธิ์ของชีวิตคุณไว้ดำเนินต่อไปอย่างมีความสุข ผมจะมาแชร์เรื่องราวให้คุณฟังอย่างผู้ชายกับผู้ชายคุยกัน Close Circle ที่มีแต่ผู้ชายเป็นเวลา1ชั่วโมงครึ่งในการนำเสนอของผม และหลังจากนั้นเราจะทานดินเนอร์กันแบบผู้ชายและผู้ชาย พวกเขาไม่ต้องการให้คุณเป็นผู้นำ พวกเขาไม่ต้องการความเป็นผู้นำจากคุณ เพราะเขาต้องการจะล้างสมองและชักใยเชื่อมโยงให้พวกคุณทุกคน เป็นไปตามระบบที่เขาวางเอาไว้ ถ้าคุณเป็นเนิร์ด ถ้าคุณมีความสามารถ แต่คุณรู้สึกหงุดหงิดกับหัวหน้าของคุณ กับระบบงานของคุณ คุณรู้สึกว่าคนที่สั่งคุณไม่ควรมาสั่งคุณเพราะเขามีความสามารถมากพอ คุณคิดผิดแล้ว เขานี่แหละ คือคนที่ถูกต้องที่สุดที่มาอยู่ตำแหน่งนั้น ส่วนคุณเป็นแรงงานที่เก่งที่สุด ที่อยู่ใต้เขาและต้องเชื่อฟังคำสั่งของเขา เพราะเขามีคนอีกมากมายพร้อมจะมาแทนคุณ หากคุณกำลังเป็นคนที่เก่งมีความสามารถแต่ไม่ชอบอยู่ใต้การทำงานและอำนาจของใคร ได้โปรดเรียนรู้ในสิ่งที่ผมบอก ในสิ่งที่เป็น generalist skill การพูด skill การนำ skill การ manage มันคือสิ่งที่ไม่ตาย และในระดับของ big ขึ้น big ขึ้นไปเรื่อยๆ คุณจะยิ่งได้ใช้ขึ้น และในระดับของ nerd ที่คุณเรียนมา skill nerd ของคุณในระดับสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น คุณก็จะไม่ได้ใช้ คุณจะโยนหน้าที่นี้ ไปให้คนใหม่ทำแทน คนที่ขยัน คนที่มีไฟ คนที่มีพลัง และกล้าที่จะรับเงินเดือนที่น้อยเพื่อแลกกับความท้าทายในอนาคต คนพวกนั้นจะมาแทนคุณ ขอบคุณที่รับฟังกันนะครับ ขอบคุณที่ตั้งใจฟัง และเจอกันในคลิปหน้า สวัสดี